วิธีล้างเตยให้สะอาด ลองทำตามนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในช่องของ JASMINE RICE SOUP ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็วันนี้มีพี่ข้างบ้านนะครับเขาเอาใบเตยมาให้ดูครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับนะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้เตยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการที่จะล้างนะครับ เมื่อเราได้เตยมาแล้วนะครับ เราก็ฉีกแกะออกจาก ลำต้นของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดึงภาษาอีสานเขาเรียกว่าลิใบออกนะครับ ถ้าภาษาไทยก็ดึงออกจากลำต้นนะครับ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ครับทำไมเราต้องดึงออกนะครับ ก็เพราะว่านะครับ ในส่วนของลำต้นของเตยเนี่ยครับ ก็จะมีพวกเศษพวกนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับ เศษพวกนี้ติดอยู่ข้างในเยอะมากเลยเห็นไหมครับ นะครับ กล้องซูมเห็นไหมครับ เนี่ยครับ คือเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยเยอะมากในในช่วงของเนี่ยครับร่องข้างในของใบเตยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดึงออกนะครับ หรือลิออก แล้วก็มาแช่น้ำส่วนวิธีการล้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการล้างกันแล้วกัน ถ้าใครรู้แล้วก็เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนที่ใครยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถที่จะไปกันต่อได้นะครับ พวกใบเตยเนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยครับ พวกเศษฝุ่นเศษขนนกเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เศษขนนกที่ติดติดอยู่ในซอกพวกนี้นะครับเนี่ยครับ ติดอยู่ในซอกพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาล้างออกดีๆนะครับ เราต้องมาล้างรีดออกทีละใบเลยนะครับนะครับ วิธีการล้างก็ง่ายมากนะครับ เนี่ยเมื่อเราดึงเขาออกมาแล้ว เราก็ใช้นะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ลูดลูดลูดออกนี้เลย แช่น้ำนะครับ แล้วก็ลูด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 ออกนี้นี่ครับลูดทีละใบเลยนะครับลูดทีละใบเลยนะครับลูดแบบนี้ครับลูดไปเรื่อยๆครับเนี่ยล้างแบบนี้ครับล้างแบบนี้ลูดไปเรื่อยเนี่ยครับ เราก็จะได้เตยที่นะครับ สะอาดแบบนี้เลยนะครับ ล้างประมาณสักสองน้ำก็ได้นะครับ ถ้าส่วนบริเวณเนี้ยมันมีเศษสิ่งพวกเศษคราบดำๆเราก็สามารถที่จะใช้กรรไกรหนีบออกได้นะครับ ตรงนี้ถ้ามันล้างออกยากนะครับ เราก็จะเอาแค่ส่วนข้างบนขึ้นไปก็ได้นะครับ เตยเนี่ยหลายคนยังไม่รู้นะครับ ว่าเอาไปทำอะไร ร้านเราก็จะส่วนใหญ่เลยก็จะเอาไปใส่ในหม้อต้มหมูนะครับ หลายคนก็หลายๆร้านก็ไม่ใส่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ที่ร้านเราใส่กันเลยคือว่าเราต้องการที่จะให้กลิ่นของใบเตยเนี่ยไปกลบหรือไปดับกลิ่นคาวของหมูนะครับ ที่เราต้มนะครับ หลักๆแล้วร้านเราก็จะใช้ใบเตยเนี่ยแหละครับ ในการที่จะดับกลิ่นคาวในหม้อต้มหมู ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าเตย เอาไปใช้ประโยชน์อะไรก็ลองเอาไปใส่ ในหม้อต้มหมูดูก็ได้นะครับ จะใส่หม้อข้าวก็ได้ แต่หม้อข้าวร้านผมไม่ ไม่ได้ใส่นะครับ ใส่แค่หม้อต้มหมูอย่างเดียว นะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้จะมาบอกสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ แล้วก็ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นะครับ แล้วก็ล้างไปเรื่อยๆครับ ล้างทีละใบนะครับ ล้างจะล้างทีละคู่ก็ได้นะครับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ พักไว้สัก ให้เขาสะเด็ดน้ำออกนะครับ ให้เขาแบบ ให้สะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับ ประมาณสัก สิบนาที นะครับ แล้วเราก็ เอาใส่ตู้เย็น แช่ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตู้เย็นคือจะเหี่ยวหมดเลย นะครับ เราต้องใส่ไว้ในใต้ช่องผักก็ได้ นะครับ ใบเตยนะครับ นี่พอล้างออกแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเรายังไม่ล้างเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ล้างอะครับ ถ้าเราล้างไม่สะอาดหรือเราไม่ถูอะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย นะ ไม่ใช่ไม่เห็น นะ เห็นไหมครับ ล้างกับไม่ล้าง ถ้าเราไม่ ดึงใบเขาออกมาแล้วก็มารีดทีละใบอะนะครับ มันก็จะต่างกันเลย เพราะฉะนั้น เพื่อนๆมือใหม่ถ้ายังไม่รู้วิธีการล้างเนี่ยก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ ทำตามได้เลย นะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยเอาใบเตยใส่หม้อต้มหมูก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับ ดับพวกกลิ่นคาวหมู ชูให้หมูเราหอมขึ้นนะครับ อาจจะชูให้ข้าวของเพื่อนๆเนี่ย หอมมากขึ้นก็ลองเอาไปทำดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ